สวัสดีค่ะ เดียจากนิสสันชลวันนะคะ วันนี้เดียอยู่กับเจ้าตัวกระบะ Black Edition ตัว E คันนี้ สี่ ประตูนะคะ สวยงามมากๆเลย เจ้าตัว Black Edition คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดียจะบอกโปรโมชั่นพิเศษสุดๆให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเดียพามาชมเจ้าตัวกระบะ Black Edition ตัว E คันนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้า Interlock สีดำสวยงามมากๆเลยนะคะ ลูกค้า และไฟคอร์ส แอล อี ดี สี่ดวง ที่ให้ความสะดวกสบายความสว่างไสวให้กับลูกค้ามากๆ และซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อสีดำและมาพร้อมกับล้อแม็กล้ออลลอยขอบ สิบแปด เลยนะคะ และกระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี ลมควันสีดำ และบันไดข้างที่รองรับการขึ้นลงได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ส่วนสติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์ที่สมัยใหม่เข้มดุดันมากๆเลยค่ะ สมแล้วนะคะที่นี่ณเดชน์เป็นพรีเซนเตอร์เลย ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นกันชนท้ายที่สมัยใหม่มากๆ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ ส่วนกระบะกันชนท้ายนะคะ ก็มาพร้อมกับที่เครื่องผ่อนแรงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนตัวที่รับสัญญาณนะคะ ก็เป็นที่รับสัญญาณแบบครีบปลาฉลามที่สมัยใหม่มากๆเลยค่ะมาค่ะ มาดูภายในตัวรถกันสวยงามมากๆเลยนะคะ ปุ่มกดเราก็ทันสมัย มาแบบปุ่มกดพุชสตาร์ทแล้วนะคะ แถมยังมีกล้องรอบคันเป็น สามร้อยหกสิบ องศา สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และกระจกก็เป็นกระจกตัดแสงแล้วนะคะเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนแอร์ด้านหลังนะคะ ก็ให้ลูกค้าด้านหลังได้เพิ่มความเย็นสบายให้กับคนนั่งด้านหลังอีกนะคะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ ค่ะ ลูกค้านะคะที่รอคอยที่เดียจะแจ้งโปรช่วงต้นคลิปนะคะ ถึงเวลาแล้วนาทีสุดพิเศษ วันนี้เดียจัดโปรโมชั่นพิเศษเดือนกรกฎาคมนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับเพื่อนๆไปเลยโปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนานถึง สี่สิบแปด งวด แต่ถ้าลูกค้าอยากผ่อนแบบสบายกระเป๋ามากๆเลย ผ่อนเพียง แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเดียได้เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า หก สอง สอง หก เก้า ไลน์ ไอ ดี เดียจะทิ้งไว้ด้านล่าง ลูกค้าไม่ต้องเกรงใจนะคะ สามารถติดต่อเดียได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ และลูกค้าที่จะสนใจนิสสันรุ่นอื่น เดียจัดโปรโมชั่นพิเศษยินดีมากๆเลย ถ้าลูกค้าทักมาในทาง YouTube นะคะ ขอบคุณค่ะ